สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่าน มาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการค้ำประกันรถยนต์นะครับ แล้วโดนยึดบ้านขายทอดตลาด มีจริงไหมวันนี้จะพามาเล่าให้ฟังนะครับ ขอบคุณที่มาด้วยสำหรับหนังสือพิมพ์ข่าวสด ทางกันเรสซิ่งจะฝากลิงก์ไว้ทางด้านล่าง ให้เพื่อนๆสมาชิกได้เข้าไปอ่านเพิ่มเติม สำหรับวันนี้นะครับจะพามาดูเกี่ยวกับเรื่องของข่าวการโดนยึดบ้านนะครับ จากการที่เป็นแค่คนค้ำรถยนต์เท่านั้นนะฮะ อันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราวประสบการณ์ส่วนตัวทางด้านท้ายคลิปด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนนะครับที่กำลังนึกอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นไปได้ไหมนะครับ วันนี้จะพามาไล่เรียงเลยว่าเรื่องราวอย่างนี้มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับ เริ่มต้นจากที่ทางด้านของเนื้อหาข่าวนะครับ หนังสือพิมพ์ข่าวสดเขารายงานไว้ ก็คือทางด้านของคุณพรพันธ์นะฮะอายุ สามสิบหก ปี อยู่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์ เขาถูกยึดบ้านนะครับ ขายทอดตลาด เนื่องจากนะฮะ ไปค้ำประกันรถยนต์ หนึ่งจุดแปด ล้านให้เพื่อนสนิท แล้วทีนี้หลังจากนั้นมีการขาดส่งนะครับ เขาก็มาบังคับเอากับคนค้ำนั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านของเรื่องราวนะฮะของคุณพรพันธ์ที่โดนเนี่ยก็คือเขาบอกว่านะฮะเขาไปค้ำประกันรถยนต์ให้เพื่อนเขา หนึ่งจุดแปด ล้านนั่นเองนะครับคันตัวเจ้าปัญหานี่แหละ หลังจากนั้นตัวเจ้าของรถอาจจะเกิดปัญหาอะไรสักอย่างแหละผ่อนไม่ได้นะครับ อาจจะเอาคืนหรืออาจจะโดนยึดอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทีนี้พอเขาขายทอดตลาดอะไรเสร็จมันเหลือเงินส่วนต่าง เงินส่วนต่างตรงนี้นะฮะทางด้านของเจ้าของรถเขาไม่ผ่อนต่อเขาไม่รับผิดชอบนะครับ ทางด้านบริษัทเองเขาก็เลยมาบังคับเอากับคนค้ำ คนค้ำก็เลยต้องรับผิดชอบตัวนี้ไปนะครับ แต่ทีนี้คุณพรพันธ์เองเขาก็อาจจะทราบเรื่องแต่ว่าก็ไม่คิดว่าทางด้านตัวหนี้สินนะฮะตัวเองจะต้องเป็นคนรับรับผิดชอบ เพราะว่าเจ้าเจ้าของรถแล้วหนี้สินก็ไม่ได้เยอะด้วยนะครับ พอนี้หนี้สินส่วนต่างถ้าอยู่ตามเนื้อหาข่าวเขาบอกว่าแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ แต่ว่าตัวเจ้าของรถอันนี้หายไปเลย ทางด้านของการนะครับค้ำประกันรถเนี่ย ทางด้านคุณพรพันธ์บอกว่านะครับตอนนี้ทางด้านของกรมบังคับคดีนะครับทางด้านจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยเขาบังคับคดีแล้วก็ตั้งที่จะขายทอดตลาดเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งมันก็เป็นขบวนการทางด้านของกฎหมายนะครับ ซึ่งพอไปถึงขั้นนั้นน่ะถามว่าถ้ามีคนซื้อทรัพย์มันจะโดนขายไหมแน่นอนนะฮะโดนขายแน่นอนเดี๋ยวกันและซิ่งจะเล่าให้ฟังประสบการณ์ตรงนะครับอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องของคุณพรพันธ์ก่อน นะเรื่องคุณคุณพรพันธ์เนี่ยน่าน่าสงสารมากๆนะครับเขาบอกว่าเขาก็มีลูกด้วยนะครับและแม่ก็ป่วยด้วยนะฮะแล้วก็รายได้ก็ไม่ใช่ดีนะฮะช่วงนี้ทำมาหากินลำบากมาก อ่าก็อยากจะให้เพื่อนนะครับเพื่อนสนิทมาช่วยรับผิดชอบหรือว่าถ้าใครนะครับอ่าที่พอจะมีทางออกให้นะครับหรือพอจะมีทางแก้ไขให้ก็ อยากให้เข้าไปช่วยนะครับประมาณนั้นจริงๆหนี้สินไม่เยอะนะ ห้าหมื่น เองนะครับจากรถคันละล้านกว่าบาทอะเนาะเหลือ ห้าหมื่น เขาน่าจะรับผิดชอบนะครับ อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับสำหรับทางด้านของคุณพรพันธ์นะครับเพื่อนๆสมาชิกเข้าไปอ่านเพิ่มเติมแล้วกันนะครับไอตัวเนื้อหาข่าวก็กันเรสซิ่งสรุปให้ฟังแล้วกันนะครับว่าทางด้านของคุณพรพันธ์เองเนี่ย แกแค่ไปค้ำประกันรถให้เพื่อนเท่านั้นนะฮะแล้วเพื่อนเนี่ยก็ไปซื้อรถโอ้โหค่อนข้างจะแพงเนี่ยนะคันละล้านกว่าบาทนะฮะเกือบสองล้าน ทีนี้ค้ำประกันเสร็จแล้วนะครับไอ้รถเนี่ยมันก็มีปัญหาโดนยึดโดนอะไรไปขายทอดตลาดมันมีส่วนต่างนะครับ ไอ้ตัวส่วนต่างเนี่ยบริษัทเขาก็จะมาเรียกร้องเอากับทางด้านของคนเจ้าของรถนะฮะแต่เจ้าของรถไม่รับผิดชอบ คนค้ำก็เลยซวยโดนไปเลยนะครับทีนี้เขาก็เลยมาบังคับทรัพย์สินนะฮะทางกฎหมายเนาะเขาก็มาบังคับทรัพย์สินถ้าเขาตรวจเจอทรัพย์ใครเขาเอาหมดนะครับเอามาขายทอดตลาดแล้วเอามาหักลบกบหนี้กับหนี้ที่เหลือนะฮะจริงๆแค่ ห้าหมื่น บาทนะฮะโอ้โหบ้านทั้งหลังหนึ่งเขาคงไม่ปล่อยไปนะฮะคิดว่ายังไงก็คงดิ้นรนกันตามเรื่องตามราวนะฮะแต่น่าเห็นใจมากสำหรับคุณพรพันธ์นะครับ สำหรับนี้ก็เป็นเรื่องที่มาเล่าให้ฟังนะครับกันเรสซิ่งก็ไม่ได้มีเจตนานะฮะให้เพื่อนๆสมาชิกตื่นตระหนกเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อรถซื้อลานะฮะเพราะว่าปกติแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อน การซื้อรถซื้อลาตอนกันเรสซิ่งทำสินเชื่ออยู่นะครับคนค้ำเนี่ยผมไม่เอาเลยนะครับบอกเลยว่าคนค้ำผมไม่เอาเพราะมันไม่จำเป็นนะฮะคนที่จะซื้อรถเนี่ยเขาซื้อได้โดยคนคนเดียวอยู่แล้วนะครับคนค้ำจะเอามาใช้ก็ในเคสที่แบบรถแพงจริงอ่ะแบบอะไรวะอ่าต้องบอกว่าเกินตัวอะไรวะเนี้ยเวลาเวลาซื้อรถแล้วก็เกินตัวมากๆอ่ะ คนค้ำก็จำเป็นนะครับแต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยเอาส่วนใหญ่ผมจะเอาแบบผัวค้ำเมียนะครับพ่อแม่ช่วยค้ำกันอะไรประมาณเนี้ยเพราะว่าคนค้ำในยุคปัจจุบันนะครับเป็นการซื้อร่วมกันนะฮะจะไม่ความศักดิ์สิทธิ์ในการซื้อนะฮะในทางทางด้านกฎหมายเนี่ยต้องบอกว่าโอ้โห คนคนค้ำนี่ก็ถือว่าเป็นคนซื้อร่วมนะครับ ทีนี้ผมก็เลยจะพามาไล่เรียงให้ฟังนะครับถ้าเพื่อนๆสมาชิกเจอเคสแบบนี้ เขาจะทำแบบไหนนะครับอันนี้เล่าจากประสบการณ์ตรงของเพื่อนกันเรสซิ่งเลยนะครับและหลายๆท่านที่เคยประสบพบเจอมาค้ำรถและโดนยึดบ้านนะครับมาไล่เรียงให้ฟังเลยตั้งแต่เป็นช็อตๆไปเลยแล้วกันนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ติดตามทวงถามนะครับทางด้านของไฟแนนซ์นะครับหลังจากที่มีเรื่องอะไรแบบนี้ยึดรถยึดลากันมานะครับเขาจะติดตามทวงถามเราอยู่แล้ว ถ้าตรงนี้นะครับเราจบเขาได้เราผ่อนต่อได้นะครับก็เอามาผ่อนต่อเลยดีกว่าอันนี้แนะนำนะครับคนค้ำอ่ะ ถ้าไม่อยากให้มันมีเรื่องมีราวเพราะว่าถ้าปล่อยไปเนี่ยไม่รู้ว่ามันไปขายทอดตลาดแล้วราคาจะตกจะลดแค่ไหน เราก็ยังจะต้องมานั่งผ่อนอยู่ดีนะครับแนะนำว่าคนค้ำน่ะคุยยังไงก็ได้นะครับให้คนซื้อเนี่ยมาเปลี่ยนสัญญาให้เราเป็นคนผ่อนเองนะครับถ้าทำได้นะแต่ถ้าทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเพราะมันถือว่าก็ทำยากพอสมควร แต่ตอนขั้นตอนการติดตามทวงถามนะครับอันนี้ยังเป็นการ basic basic อยู่นะครับอย่างมากเราก็เสียแค่ค่าติดตามทวงถามนั่นแหละครับพยายามทำให้จบแต่ถ้าไม่จบแล้วเนี่ยทางด้านของบริษัทนะครับเขาจะลากเราไปนู่นเลยนะฮะขายทอดตลาดเลยแล้วก็ทำไวมากนะไม่ใช่ว่าจะทิ้งไว้เป็นปีนะครับไม่ถึงนะครับทำไวจริงๆบางคันแบบ แบบเพิ่งยึดยึดมานะฮะไปโผล่ลานประมูลเดือนสองเดือนไปโผล่นู่นแล้วนะครับก็ไม่แน่ใจว่าอ่ามันเป็นทุกเคสไหมนะครับ แต่ถ้าถึงขั้นตอนติดตามทวงถามเรายังไม่มีนะฮะเราก็ดิ้นรนต่อไปได้ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้มาดูขั้นตอนต่อมาก็คือขั้นตอนของการขายรถ ขายทอดตลาดไปว่าอย่างนั้นนะครับ ไอการขายทอดตลาดเนี่ยคือเข้าลานประมูลนั่นเองนะครับถ้าเกิดว่ารถเราเนี่ยโดนยึดมานะครับผิดนัดสัญญาหรือว่าเราคืนรถอะไรก็แล้วแต่นะครับเขาจะเอารถเราไปขายทอดตลาดซึ่งราคาต้องบอกว่าโหราคามันมันเทียบราคาตลาดไม่ได้เลยนะฮะบางคันอ่ะหายไปแบบโอ้หายไปเยอะมากนะครับ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยและ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ของบางคันนะครับมันตกไปแสนสองแสนอ่ะแทนที่เราจะเอาไปขายข้างนอกได้กำไรมาเพิ่มเป็นแสนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าก็เป็นเรื่องที่ถ้ามาถึงขั้นตอนนี้ไม่แนะนำให้มาถึงขั้นตอนนี้เลยนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วถ้ามันถึงขั้นตอนนี้เพื่อนๆสมาชิกมีเงินมาประมูลเอารถก็ควรจะประมูลเอารถนะครับหรือว่าถ้าไม่ประมูลเอารถก็ปล่อยไปเราค่อยไปสู้กันทางอื่นเอานะครับก็ยังไงก็เอาใจช่วยนะครับทีนี้มาถึงขั้นตอนต่อมานะครับถ้าขายทอดตลาดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เขาเรียกว่าจะเรียกส่วนที่ขาดนะครับ ก็คืออย่างสมมุติว่ารถเนี่ยมันเรามีหนี้สินอยู่นะครับอยู่ประมาณ สองหมื่น เนาะแต่รถมันเอาขายทอดตลาดได้แค่หมื่นเดียวอีกหมื่นนึงเรายังจำเป็นจะต้องไปนั่งผ่อนเขานะครับโอ้โหถามว่ามันเป็นไปได้ไหมมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับตามในแง่ของกฎหมายแต่หลายๆท่านอาจจะแบบไปฟ้องร้องคดีความเป็นมีทนายมือดีก็ไม่ว่ากันนะครับถ้าจะดิ้นรน ไปได้แต่ว่าการเลสซิ่งก็ส่วนใหญ่ยังยังไม่เคยดิ้นรนไปทางนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเห็นแต่ว่าขายทอดตลาดเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีหนี้มีสินเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่ก็ต้องไปใช้เขานะฮะซึ่งในส่วนนี้ ทางด้านของ Finance เองนะครับเขาจะมาพูดคุยกับเราอีกครั้งหนึ่งอันนี้สำคัญนะครับเพราะว่าเพื่อนการเลสซิ่งเคยเจอสถานการณ์อย่างนี้เหมือนกันแล้วเกี่ยงกันนะฮะเกี่ยงกันกับไอ้คนคนซื้อแหละเพราะคนซื้อมันไม่ไปดูนะครับไม่รับผิดชอบเลยคนค้ำนะฮะก็คิดว่าโอ้เขาคงเอาแต่คนซื้อแหละคนค้ำก็แค่คนค้ำนะฮะที่ไหนได้นะครับไม่ใช่นะครับพอไอ้คนซื้อส่วนใหญ่แบบไม่รับผิดชอบแล้วนะคนค้ำต้องไปเองนะฮะเพราะคนค้ำในสัญญาเนี่ยจะเป็นคนซื้อร่วมนะครับความศักดิ์สิทธิ์จะคล้ายๆกันเลยก็คือคนที่ต้องรับผิดชอบในสัญญานี้เหมือนกันนะครับเราก็ควรจะไปติดตามทวงถาม ทีนี้มาถึงท่อนปลายเลยนะฮะท่อนสุดท้ายก็คือเขาจะมาอายัดทรัพย์เรานะครับแล้วก็ขายทอดตลาด ซึ่งตรงนี้เขาตรวจเจอทรัพย์อะไรเรานะครับ เขาก็จะอายัดทรัพย์เราทั้งหมดเลยนะครับบางทีอาจจะเป็นเงินในบัญชีมั่งนะครับแต่อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าลึกๆเขาจะทำขนาดนั้นไหมนะครับแต่บ้านเนี่ยเขายึดแน่นอนนะครับเขาอายัดบ้านอายัดที่ดินขายทอดตลาดแน่นอน แล้วซึ่งถ้าเราไม่ไปติดต่อจริงๆเนี่ยห้วงเวลาถามว่าเร็วไหมก็เร็วมากเหมือนกันนะจากที่เพื่อนการซิ่งเจอมานะครับในห้วงเวลาไม่ถึงปีนะตั้งแต่ขายทอดตลาดรถยนต์นะครับไปจนขายทอดตลาดที่ดินและบ้านเนี่ยไม่ถึงปีนะฮะ บ้านนู่นเลยนะครับ แล้วบ้านก็ได้ขายดีนะ มีคนมาซื้อจริง ๆด้วยนะครับอย่าทำเป็นเล่นไปนะครับ ก็กว่าจะดิ้นรนกว่าจะหลุดมาได้ก็ต้องเสียค่านั่นค่านี้ให้เขาเยอะนะครับ เพราะว่าก็มีคนทำธุรกิจแนวนี้อยู่แล้วนะครับ ซื้อบ้านอของขายทอดตลาดแล้วก็บ้านบ้านที่แบบคนไม่ทิ้งอ่ะคนที่เขารู้ว่าเขาแบบจะมาไถ่นะครับ ก็เหมือนอ่าแต่มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายอะไรนะครับ ก็พูดคุยกันได้ไม่เป็นไร อ่ะยังไงก็เอาใจช่วยเพื่อนๆสมาชิกอย่างทุกท่านด้วยนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าโดนยึดรถยึดลาไปนะครับ ก็อย่านิ่งเฉยนะครับ พยายามไปติดต่อกับไฟแนนซ์พยายามติดต่อธนาคารให้ได้นะครับ อย่าปล่อยล่วงเลยให้ถึงขั้นตอนที่ลำบากลำบากไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าพอมันไปถึงชั้นศาลเนี่ยเขาบังคับกฎหมายเขาเอาจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำเล่นๆนะครับไงขอบพระคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ